ก็กราบสวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านกันด้วยนะคะ วันนี้ก็อยู่กับช่องเด็กหญิงแพน ชาแนลกันอีกแล้วนะคะ วันนี้ก็จะมาเป็นคลิปแกะพัสดุกันอีกแล้วนะคะ ทุกคนเย้ ก็ของเพิ่งมาส่งวันนี้นะคะ คือวันนี้ตรงกับวันที่ 13 นะคะ ทุกคน ตอนนี้ก็เวลา 10:30 นะคะ คือเราสั่งของไปตั้งแต่วันที่ 2 นะคะ ซึ่งวันนี้ก็วันที่ 13 แล้วก็ เดี๋ยวเราจะมาแกะพัสดุกันเลยนะคะ พัสดุที่เราสั่งมานะคะนี่ก็จะเป็นขนาดกล่องนะคะ ทุกคนก็ไม่ได้ใหญ่มากนะคะ ประมาณฝ่ามือเรานะคะ ทุกคนเนี่ย ก็ เดี๋ยวเราจะมาแกะกันเลยนะคะ ทุกคนก็เดี๋ยวเราจะใช้มีดในการตัดนะคะ ก็ถ้าใครจะใช้มีดก็ควรที่จะระวังนะคะ แล้วก็ควรมีผู้ปกครองอยู่ข้างๆด้วยนะคะ ทุกคนเพื่อไม่ให้เป็นอันตรายนะคะ ก็นี้นะคะ เดี๋ยวเราจะมาตัดกันเลยนะคะ คือกล่องก็ไม่ได้ยับยุยนะคะโอ้ย มาดีสวยแล้วเนี่ย โอเคค่ะ ก็ตัดเรียบร้อยแล้วนะคะ ก็เดี๋ยวเราจะมาเปิดดูพร้อมกันเลยนะคะ ทุกคน ก็ bubble wrap มาดีเหมือนกับกล่องที่แล้วนะคะ แต่กล่องที่แล้วแค่ใหญ่กว่าเฉยนะคะ แต่อันนี้ก็ bubble wrap มาดีเหมือนกันนะคะ ทุกคน ก็เดี๋ยวเราจะเอาออกมาเลยนะคะ อันนี้ เหมือนจะไม่มีน้ำยา ลอกกาวนะคะ ที่ทำความสะอาดหน้าจอนะคะ อันนี้ได้มาทั้งหมด 4 อันนะคะ ส่วนอันนี้ก็จะเป็น ฟิล์มนะคะ เดี๋ยวเรามาแกะดูกันเลยนะคะ ทุกคน อ่าฮะก็นี่นะคะก็จะได้มาเป็น2อันแบบนี้นะคะ แต่อันนี้ก็คือไม่มีน้ำยาลอกกาวนะคะ ทุกคนมีแต่อันนี้อ๋อเขาไม่ได้แถมมามันมากับอันนี้อยู่แล้วนะคะ สรุปก็ได้มาเท่านี้นะคะ ก็หมดแล้วนะคะสำหรับในกล่องนะคะ คลิปนี้คือแบบเร็วมากนะคะ ทุกคนแกะคือแบบแกะแล้วก็ปั๊บปั๊บปั๊บเลยนะคะ ทุกคน ก็นี่นะคะ เดี๋ยวเราจะ ดึงออกมาให้ดูนะคะ นี่เป็นรุ่น Redmi 8A นะคะ ทุกคน ก็เดี๋ยวเราจะดึงออกมาให้ดูอันหนึ่งนะคะ คลิปนี้คือไม่มีติดนะคะ ทุกคนว่าเพิ่งติดไปจะให้แกะแล้วก็มาติดใหม่มันก็ไม่ใช่นะทุกคน นี่นะคะ นี่ก็จะเป็นหน้าจอนะคะ ก็จะออกแบบว่าลายๆนิดนึงนะคะ แต่ว่ามันไม่ได้ลายกับกาวหรอกนะคะ ทุกคน กาวก็คือถ้าดึงตัวนี้ออกนะคะ มันก็จะเป็นกาวติดเข้าไปได้เลยนะ นี่นะคะ นี่นะ นี่นะคะ ทุกคน ก็คลิปนี้ก็เสียงรบกวนอาจจะน้อยหรือเยอะกว่าคลิปที่แล้วก็ต้องขอประทานอภัยคุณผู้ชมไว้ณที่นี้ด้วยนะคะ นี่นะคะ ก็เดี๋ยวเราจะเก็บเขาเข้าไปที่เดิมนะคะ ทุกคน ก็ถ้าคลิปหน้าใครอยากให้แกะอะไรนะคะอยากให้ตัดอะไรมาแกะก็บอกได้นะคะทุกคนก็สำหรับคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกด subscribe เป็นกำลังใจให้ด้วย ก็โอเคค่ะ ก็เป็นยังไงกันบ้างคะ ชอบไหมคะสำหรับคลิปแกะพัสดุแบบนี้นะคะ ถ้าคลิปหน้าใครอยากให้แกะพัสดุอะไรก็สามารถคอมเมนต์ไว้ได้นะคะ ว่าอยากให้แกะพัสดุอะไรนะคะ ถ้าเราแบบงบพอนะคะ เราก็จะสั่งมาแกะให้ดูนะคะ ทุกคน ก็สำหรับวันนี้ก็ต้องลาไปก่อนนะคะ ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และก็กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะคะสำหรับคลิปหน้าก็จะเป็นคลิปอะไรนั้นก็อย่าลืมกดติดตามชมนะคะ ก็สำหรับวันนี้ก็ต้องลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย